កំភ្លើងសៀមនេះ។
อ๋อ คลิปเนี้ยเหรอ จริงๆแล้วผมเห็นแล้วแต่ว่าช่วงนี้ผมก็ก็ต้องเบาๆไว้ก่อนนะ เพราะว่าตั้งแต่ทำคลิปทหารกัมพูชาที่ปะทะกับไทยผ่านมาเนี่ยนะ ผมก็รู้สึกว่าผมจะเป็นคนบ้านะ เออ <laughs> มาคลิปนี้นะผมทหารกัมพูชานะผมรายหนึ่งแสดงอาวุธนะ ซึ่งอ้างว่ายึดมาจากกองทัพไทยนะผมนะ ซึ่งอาวุธดังกล่าวเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นปืนเล็กยาวแบบจู่โจมนะ Norinco CQ-B ครับผมนะที่ติดตั้งกล้องเล็ง ซึ่งก็ผลิตโดยประเทศจีนนะนะผมนะก็ไม่ใช่ปืนของไทยอะไรอย่างแน่นอนนะผมนะแล้วก็เป็นอาวุธที่กองทัพกัมพูชาเนี่ยใช้งานอยู่แล้วครับผมนะคือทีเนี้ยผมจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะคำว่า Norinco CQ-B เนี่ยมันเป็นปืนเล็กยาวแบบจู่โจมจากจีนนะเออซึ่งก็ลักษณะเนี่ยใกล้เคียงกับตระกูล เอ อาร์ สิบห้า หรือ เอ็ม โฟร์ นะผมนะซึ่งก็สามารถติดตั้งกล้องเล็งได้นะผมนะ แล้วก็มีการใช้งานโดยกองทัพกัมพูชาในหลายหน่วยอยู่แล้วนะผมนะก็คือเอาง่ายๆจุดประเด็นในสำคัญของคลิปนี้นะก็เป็นการสร้างกระแสมากกว่านะผมนะเพราะว่าเป็นอาวุธประจำกายของกัมพูชาเองอยู่แล้วนะก็ทำให้ข้ออ้างเนี่ยว่ายึดมาจากฝ่ายไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะผมนะเพราะว่ามันคนละรุ่นกันอย่างชัดเจนนะผมนะ